สวัสดีครับคุณผู้ชมลุงทองก้อนก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ก็อยู่กับท่านเนี่ยในโลกโซเชียลตลอดไป แต่ทุกวันนี้ที่ไม่มีเวลามาไร้บ้างหรือมาเล่านิทานทำคลิปบ้างก็เพราะว่า มันมีรายจ่ายเยอะกว่ารายรับก็เลยต้องหารายรับให้มากขึ้น เลยไม่มีนาฬิกงนาฬิกาเลยไม่มีเวลา <laughs> จะมาเจอกัน พูดแล้วก็จะหาว่าคุยผมจะพูดเรื่อง ความหน้าตาดีของผมคุณเชื่อไหม มีผู้หญิงหลายคนมาถามผมว่าลุงสมัยหนุ่มๆเนี่ยคงไม่ธรรมดา บอกกับทุกคนตรงๆเลยว่าไม่ต้องสมัยหนุ่มๆแล้วผ่านไปแค่ปีสองปีที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ย แค่กูยกมือเท่านั้นแหละผู้หญิงนี่มากันเต็มเลย เดี๋ยวนี้กูไม่ได้ยกมือแล้ว เพราะว่า เสื้อวินกูขายให้คันอื่นเขาไปแล้ว ประเดี๋ยวเหอะ
赶紧进来吧，在这儿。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 